มันไม่รู้ ว่านิพพานเป็นสิ่งที่มีได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ มันก็รู้แต่ว่าต้องรอกันหมื่นชาติแสนชาติ แล้วนิพพานบ้าบ้าบอบอที่สอนกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้า คือนิพพานที่สอนเรื่องตายตายนิรันดรตายนิรันดรตายไปอย่างนิรันดร นี่ก็สอน กันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้านิพพานคือตายนิรันดร ต่อมาพระพุทธเจ้าท่านสอนนิพพานนิพพานคือว่างว่างนิรันดรไม่ต้องตาย ว่างจากตัวตนโดยนิรันดรนั่นนะคือเป็นนิพพานที่แท้จริงในพระพุทธศาสนา ทีนี้มันอัดเข้าไว้แต่นิพพานที่ตายนิรันดรสอนอยู่ในอินเดียก่อนพุทธกาลแล้วก็มาสอนแถวนี้ก่อนพระพุทธศาสนา ข้อนี้กล้ายืนยันว่า นิพพานตามแบบฮินดูนอกพุทธศาสนาได้มาสอนที่นี่ก่อนแล้วก่อนพุทธศาสนาจะมาถึง มันจึงได้สอนเรื่องนิพพานคือตายนิรันดรตายนิรันดร ไว้ก่อนแล้ว พอพุทธศาสนาเข้ามาถึงก็สอนยากเพราะมันสอนเรื่องไม่ตายนิรันดรนั่น ไม่ตายนิรันดรคือนิพพานในพุทธศาสนา ถ้าตายนิรันดรนิพพานนอกพุทธศาสนา ทีนี้เรามันมีไอ้พานเป็นทุนรอน นิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้มันเลยมีไม่ได้เมื่อใดจิตไม่มีกิเลสหรือกิเลส พอนิพพานพอกิเลสเกิดเข้ามานิพพานก็หายไป เรียกพอเกิดอุปาทานว่าตัวกูของกูขึ้นมาเมื่อไรนิพพานก็หายไปเมื่อนั้น พอในจิตนี้ไม่มีอุปาทานว่าตัวกูของกูนิพพานก็อยู่กับจิตนั้น นิพพานที่ไม่มีตัวกู จิตที่ไม่มีตัวกูนั่นคือนิพพาน นี่นิพพานที่นี่นิพพานเดี๋ยวนี้ทุกคราวที่กิเลสยังไม่เกิด หรือกิเลสไม่เกิดขึ้นรบกวนเราก็มีนิพพานน้อยๆนิพพานชั่วคราว ซึ่งเรียกโดยชื่อว่านิพพุตินิพพุตินิพพุติความดับเย็นชั่วคราว เพราะกิเลสยังไม่เกิดเนี่ยนิพพานที่นี่นิพพานเดี๋ยวนี้ถ้านิพพุติเป็นไปอย่างไม่ขาดสายอย่างถึงที่สุดจริงๆแล้วก็เป็นนิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้เป็นความไม่ตายนิรันดร ช่วยจำว่านิพพานในพุทธศาสนาคือความไม่ตายนิรันดร นิพพานนอกพุทธศาสนาก่อนนู่นนิพพานคือตายนิรันดรพวกนอกศาสนามาขอพระพุทธเจ้าแสดงนิพพานของพระพุทธเจ้านิพพานอย่างของพระพุทธเจ้า หมายความว่าเขามีนิพพานอย่างตายนิรันดรอยู่จนไม่ใช่พระองค์พระองค์ทรงแสดงนิพพานที่ไม่ตายนิรันดรอย่างนี้ก็มี